สวัสดีครับผมก๊อฟ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะครับผมมาอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานสักคันนะมาที่ MC จบทุกปัญหาพี่จะได้รถดีๆพี่จะอยู่เหนือตกใต้อีสานสามารถซื้อรถที่ MC ได้การันตีทุกคันนะไม่ต้องห่วงอยู่ใกล้อยู่ไกล พี่มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะพี่จะมาเลือกรถหรือจะมาซื้อรถไปใช้งานนะ MC ตอบโจทย์การันตีไม่มีชนแน่นอนนะครับผมคัดแต่รถดีๆคุณภาพไม่น้อยๆทั้งนั้นมาคันนี้โอ้โห RS City RS 1000 เทอร์โบพี่นี่ตัวท็อปสุดและสีเทาแรมโบ
ทั้งหล่อทั้งแรง
2ใช่2021โอ้โห มันหล่อจริงๆเป็นตัว5ประตูนะพี่ๆมันหล่อจริงนะสีนี้นะเทาแรมโบนี่
ใช่หล่อจริง
VTEC Turbo ด้วยนี่ VTEC Turbo เดี๋ยว อึ๊บ โอ้โห อันนี้แคมปิ้งได้เลยนะ
นอนได้เลย
นอนได้เลยนะกว้างขวางสะอาดอ้านกว้างขวางมากพี่ๆเอ้ยเนี่ยใหม่ๆจริงๆนะสวยๆเลยเดี๋ยวเราไปรับชมกันภายในอีกรอบหนึ่งอันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะ City RS 1000 เทอร์โบงามๆเลยแล้วก็บอกเลยว่ามาดูนี่เบาะหลังแล้วก็ดูเนี่ยมันพับเรียบ
เรียบไปเลย
เรียบไปเลยนะขนข้าวขนของครับแคมปิ้งจะนอนในรถก็ได้เอาไว้ใช้งานก็ได้นะครับผมมาดูภายในกัน กุญแจ smart keyless กุญแจมีให้2ดอกมา นี่ ขออนุญาตขึ้นรถเลยเห็นเลย เป็นไง คนหล่อ แจม ดูฟังก์ชันพวงมาลัย
จัดเต็ม
ฟังก์ชันพวงมาลัยมีครบ เกียร์ทิปอิเล็กทรอนิกส์ จะเข้าจะออกจะใส่เกียร์แล้วแต่เลยนี่แล้วมีจอ Android สวยๆเลยจากโรงงานมีกล้องถอยหลังนี่ โอ้โหพี่ๆเป็นไง ชัดแจ๋ว
เลือกมุมได้ด้วย
นะ แอร์ เป็นดิจิตอลนะครับผมแอร์ดิจิตอลนะเกียร์ออโต้กุญแจ
สองดอก
มีให้2ดอก book service มีครบนะครับผมนะแอร์แบ็กมีให้อยู่1 2 3 4 5 5 6 7 7 ใบนะ7ใบเลยนะครับผมนะกุญแจ
เจ็ด
smart keyless อันนี้คือตัวท็อปสุดเลยเรารีวิวแบบบ้านๆสไตล์แบบสไตล์ก๊อปนะมาดูห้องเครื่องกันพี่ๆนะชอบรุ่นไหนทักทายมาได้เลยคันนี้เป็นตัว RS 1000 Turbo ตัวท็อปสุดแล้วนะ โอ้โห แน่น พันโทโบแน่นบอกเลยนะสวยๆใสๆเลยนะครับผมนะกิ๊บๆเลยห้องเครื่อง พันโทโบนี่จะได้แรงม้า112แรงม้าเลยนะพี่ ABS มีให้หน้าตารถไม่มีชนแน่นอนนะซีลเดิมๆนะสวยๆเลยนะครับผมเบนซินคันนี้แจ่มๆเลยจอดอยู่ที่โชว์รูม MC99 แล้วพี่ท่านใดที่สนอกสนใจนะคันนี้เดี๋ยวก็ให้ราคาพิเศษโปรพิเศษเลยสำหรับ RS 1000 Turbo คันนี้ 2021 วิ่งมา 80,000 กว่าโลคันนี้ในราคาอยู่ 490,000
9,000 บาท
เอาไปเลย 499,000 บาท ฟรีดาวน์ไปเลยนะพี่นะ สนอกสนใจทักทายสอบถามมาได้นะ คันนี้นะ MC99 ยินดีต้อนรับแล้วมารับชมกัน นั้นนี้ ขอตัวบอกเลยว่าแจ่มดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อเป็นการตัดสินใจนะ ชอบให้ดูชอบให้ทัก แล้วบอกเลยว่า 5 ประตูมันกว้างขวางมันสวยจริงๆงามจริง ๆ เลยพี่ๆนะ แล้วรถกระทัดรัดนะ มันก็เหมือน ย่อมๆกับเหมือนรถแจ๊ส แต่ตัวนี้มันก็กว้างขวางกว่า ได้ใหม่กว่า ได้สวยกว่า ได้สีนะ จัดทรงลงล้ออีกสักชุดหนึ่งนะ บอกเลยว่าโคตรหล่อเลยนะนี่แจ่มๆเลยคันนี้ฝากไว้เลยนะ City RS พันโทโบนะครับ 499,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจทักทายสอบถามมาได้เลย สวัสดีครับ